เงียบเลยนะ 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 เอ้ย โอ้โห เฮ้ย อย่างเงียบดิ จัดไป เคด้วย สวยครับ คิวแถวหน้ามาหรือเปล่า โอ้โห น่าเสียดายนะคะ ถ้าคิวมานี่โคตร work เลย 140ท่านผู้ชมนะ นะ แต่ว่าถ้าใครนะคะ ได้กำไรแล้วก็ควรเลิกนะคะ ไม่ควรโลภมากนะคะ เดี๋ยวลาภมันหาย เฮ้ย มาดิ ยังไง นึกว่าจะไหลต่อ เหลือ2ฟรีเกมนะท่านผู้ชม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย PG นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Lucky Neko นะท่านผู้ชมอ่ะ มาเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่า โอเคเนาะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทุนนะคะ ทุนก็มาอยู่ที่ โอ้โห 55 บาทนะคะ ทุนน้อยวันนี้ โอ้โห นะ เอาตังค์ไปซื้อข้าวหมดแล้วนะคะ เลยเหลือ 55 บาท ลองมาเล่นกันดูนะท่านผู้ชมมา โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ มาดูตารางอัตราจ่าย อ่ะ นี่เลย scatter ตัว Y นะคะ เราก็เคยได้อธิบายกันไปคร่าวๆแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากแหละนะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เนี่ยนะคะ นะ ตัวคูณจะเป็นสัญลักษณ์ตัวแมวเนาะท่านผู้ชมนะคะ ประมาณนี้ โอเค ซื้อ feature ได้ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะ ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะ มา ทุน55 บาทนะคะ มา bet ขั้นต่ำ30 ไปเลยนะ มาเล่น 30 เอ้ย เฮ้ย30 บ้าบออะไร bet 30 นะคะ หมุนตาเดียวก็หมดแล้วท่านผู้ชม bet 3 บาท ไอ้บ้า ไป เฮ้ย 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 มาถึง scatter เข้าแบบนี้ก็ สวยดีครับ ยังไง เฮ้ย ยังไงแถวสุดท้าย เฮ้ย มาเฉยเลย scatter ท่านผู้ชม แม่งโคตรเอาอ่ะฮะ เปิดแรก scatter เข้านะคะ ไม่รู้จะเกลือหรือเปล่าเนาะ ก็มาดูกันนะคะท่านผู้ชมไป อย่างเวอร์นะคะ แม่งเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยแบบเนี้ย ไป ยังไงชูชี้เฮ้ย เอ้ย เอาเรื่อง คูณ2จัดไป เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห คูณ14 บอกแล้วว่าอย่าเกลือท่านผู้ชมได้มา12 บาทไอ้บ้างงนะ มาเพิ่ม bet กันเลยดีกว่านะคะวัดดวงกันไปเลยท่านผู้ชม5 บาทไปเลยมา ก็ได้กำไรมา10 กว่าบาทเฮ้ย เกินไปปะวะ scatter เข้า2รอบติดเนี่ย มารอบนี้จะเกลือหรือเปล่ามาดูกันคูณ2เฮ้ยตัวคูณมารัวๆเลยเฮ้ยคูณ8แล้วนะ สำหรับใครนะคะที่อยากลองเล่นหรืออยากเข้ามานะคะอยากเข้ามาว่ามีเกมอะไรเล่นบ้างนะคะก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะคะเราก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วเนาะนะเฮ้ย มา10แถวหน้าโอ้โหบ้าเอ้ย สวยคูณ12 42 บาทจัดไปท่านผู้ชม ได้อยู่นะรอบนี้นะ สำหรับใครนะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ โอ้โห แค่เนี้ย66 บาท ไม่เป็นไรไปต่อ <sighs> ตายแล้วสวยยังไง จัดไปดินอนๆโอ้ยโคตรเอาอ่ะบอกเลย เฮ้ยไม่กอด เฮ้ยมาดิ scatter ไหลเข้านะท่านผู้ชมไปดูกัน เงียบเลยนะ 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 เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยอย่างเงียบดิ จัดไปเคด้วย สวยครับคิวแถวหน้ามาหรือเปล่าโอ้โหน่าเสียดายนะคะถ้าคิวมานี่โคตร work เลย140ท่านผู้ชมนะ นะแต่ว่าถ้าใครนะคะได้กำไรแล้วก็ควรเลิกนะคะไม่ควรโลภมากนะคะเดี๋ยวลาภมันหายเฮ้ยมาดิ ยังไง นึกว่าจะไหลต่อเหลือ2 free game นะท่านผู้ชม กำไรนิดกำไรหน่อยก็เอาไว้ก่อนเนาะมารอบสุดท้าย สวยได้อยู่คูณ16จัดไป ก็มาดีนอนๆก็มาดีสวย เฮ้ยเวอร์ โอ้โหรวมยอดนะได้มา116เอ้ยรางวัลก้อนโต116 บาทนะคะเรามารวมยอดกันนะท่านผู้ชม โอ้304 บาทรอบนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ โอ้โห my god มาเดี๋ยวเรามา10 บาทไปเลยท่านผู้ชม สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะโอ้ย ดู scatter แม่งเข้าโคตรดีอ่ะท่านผู้ชม มาดูกันนะคะ bet 10 บาท สวยคูณ4 สวยคูณ6ท่านผู้ชม แม่ง อย่างเอา เฮ้ย เกินไป เฮ้ย เอาเงียบเลยนะมึง เหลือ4ฟรีเกม อ้าว ยังอีก ชึบ จัดไปนะนอน โอ้โห น่าเสียดายนะคะ ใบพัดกับตัวเอ อะไรวะ มาแต่ตัวคูณรอบสุดท้าย ตายแล้ว นะ มา 108 บาทนะ เงินรวมรางวัล อ่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ได้กำไรมาแล้วนะ ประมาณ ขาด3บาทนะคะ ได้กำไร500กว่าบาทนะคะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้กำไรมาแล้วควรเลิกนะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีจ้า
โดยโชติกาอภิสดา อุลสยายา พินชนิดาปอยติชดา คิดโหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำส้วง มีน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วก็ไม่แล